ครับ PMAT maker ครับ หรือพี่เชฟพลาสติกแซมปาร์คนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการเริ่มต้นใช้งานเครื่องนะครับ ตั้งแต่เสียบปลั๊กเสียบสายลมเลย ขั้นแรกครับ ปลั๊กก็เสียบในที่ที่มีไฟนะครับ สายลม ไม่ได้ สายลมก็มาจากแหล่งจ่ายเป็นปั๊มเป็นอะไรก็ได้ ก็เสียบ input เข้าไปครับพอสายลมเสร็จครับ ก็ปรับด้วยการดึงขึ้นครับ ดึงขึ้นเสร็จถ้าหมุน หมุนตามใช่ไหมตามเข็มนาฬิกา จะเป็นการปรับลมให้ขึ้นตามเข็มขึ้นมา ก็ระยะใช้อยู่ที่แม่พิมพ์อยู่ที่แม่พิมพ์ใหญ่เล็กกับการปรับที่ไปเข้าหาไฟ ส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้ามันใหญ่หน่อยอ่ะผมจะใช้ที่ประมาณ 6 บาร์ แล้วก็กดลงครับ ก็คือเซตลมเรียบร้อยครับ ก็จากนั้นก็เปิดเครื่องครับ on รอสักแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยข้างบนมันจะขึ้นอุณหภูมิปกติก็คือ 35 หรือ 40 เนี่ย ตัวชุด control ชุดนี้เป็น control คู่นี้ กับ control ตัวบนจะ control ควบคุมตัวนี้ ตัวเลขด้านบนเนี่ยเป็นตัวเลขที่วัดจากเซ็นเซอร์ออกมาแสดงผล ตัวเลขด้านล่างคือตัวเลขที่เราต้องการอยากจะได้อุณหภูมิเท่าไร โดยการเลือกกดขึ้นครับ หรือกดลง คราวนี้พอขึ้นหรือลงเนี่ยอยากเปลี่ยนหน่วยกดฟันครับ ก็เปลี่ยนหน่วยไป สมมติอยู่นี้เป็นลดลงมา พอพอใจแล้วกด N ครับ แล้วก็รอมันจะได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการ หลังจากไฟมันได้อุณหภูมิเรียบร้อยแล้วครับ หัวกระบอกก้านฉีดเนี่ย ปกติแล้วเราจะให้มันจุ่มอยู่ในหม้อต้ม ในหม้อหลอม เพราะว่าถ้าสมมติเอาไว้ข้างบนเนี่ยพอถึงเวลาที่มันเย็นตัว มันจะแข็งแล้วมันก็จะไม่มีอะไรช่วยหลอม หลังจากที่มันอยู่ในหม้อเสร็จแล้วเนี่ย อุณหภูมิได้แล้วเนี่ย ให้เรามากดที่ปั๊มครับ ลมจะจ่ายเข้ามาในระบบ ด้านซ้ายจะเป็นเอากระบอกตัวยันขึ้นกับตัวยันลง ด้านขวาเนี่ยตาม make sense เลยก็คือ ถ้ากดลงกระบอกก็ลงกดขึ้นยันขึ้นกระบอกก็ขึ้น ครับ หลังจากเอากระบอกขึ้นเพื่อหลบทางที่พลาสติกลงไปเนี่ยครับ เราก็จะเอาเม็ดที่เราบดแล้วเนี่ย หรือเม็ดใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอุณหภูมิหม้อต้มมันได้เนี่ย มันใส่ได้ ตอนนี้เราฉีด HDPE PP PU TPE ได้ ส่วนอันอื่นยังไม่ได้ test อนาคตน่าจะ test ต่อไปก็เอาเม็ดใส่ลงไปครับ เม็ดใส่ลงไปเสร็จก็รอครับ ปกติเราจะมีนาฬิกาแถมไปให้นะครับ ก็ตั้งเวลารอส่วนมาก หลอดหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 นาทีอุ่นๆ แล้วแต่พิมพ์แล้วแต่งานที่จะฉีดหนึ่งโอเค ประมาณนี้ ก็ลองฟีดออกมา ถ้ามันเริ่มเหลวแล้วเนี่ยเนืดๆเนี่ย อันนี้อยู่ที่ประสบการณ์ต้องลอง test ดูว่าเท่าไหร่มันจะพอ เดี๋ยวเราไปดูแม่พิมพ์กัน ครับ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ที่จะใช้ฉีดนะครับสำหรับการฉีดรอบนี้ เดี๋ยวเรามีผู้ช่วยนะครับ อันนี้น้องเบส
ครับ
ครับ เดี๋ยวน้องเบสจะเป็นคนประกอบพิมพ์แล้วลองฉีดให้ดู ครับ หลังจากประกอบพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปฉีดกัน ก็เอาพิมพ์เข้าไปครับ ปรับระดับให้ใกล้กับหัวฉีดครับ แล้วก็ดันกระบอกขึ้นครับ จากนั้นก็ฉีดลงไปเลยครับ เหมือนเดิมครับ รอจนกว่ากระบอกจะหยุด หลังจากรอที่กระบอกมันหยุดแล้วครับ ก็ยกกระบอกขึ้น ยกแกนขึ้นนิดนึง แล้วก็อัดเข้าไปใหม่เป็นการปิดเกจไม่ให้มันยุบ แล้วก็ปลด ยกแกนขึ้นครับ แล้วก็ปลดงานลงปลดแม่พิมพ์ลง แล้วเดี๋ยวไปแกะกัน ครับ พอพิมพ์ร้อนแล้วทุกอย่างปรับได้อุณหภูมิได้อะไรได้ออกมาดีเนี่ย ก็ทำตามลูปเดิมไปเรื่อยๆ มันก็ฉีดไปได้เรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูการปิดเครื่องกัน ครับ ในกรณีที่เราใช้เครื่องฉีดเสร็จแล้วจนหมดวันแล้วเนี่ย เราต้องการจะปิดเครื่องให้ทำการเดนทิ้ง จะฉีดทิ้งก็ได้ครับ หรือจะดันทิ้งออกมาเลยก็ได้ จนหมด ครับ ก็ปล่อยให้กระบอกแกนดันเนี่ยคาอยู่ในนี้ แล้วก็ปิดปั๊มครับ แล้วก็ปิดเครื่อง คราวนี้พอเช้าวันใหม่ก็เปิดเครื่องรออุณหภูมิได้ เปิดปั๊มก็ทำงานได้เหมือนเดิม ครับสำหรับวันนี้การใช้เครื่องเดี๋ยวจะเอาไป อัพไว้ให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วใช้เครื่องเริ่มต้นนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย PMAT maker สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ